ครับผมสวัสดีครับผมต้อมพอเพียงนะครับวันนี้นะครับจะเป็นคลิป บ่น ให้ฟังนะครับ คืออย่างนี้ครับเครื่องนี้นะครับกล่าวอ้างก่อนนะครับเป็นเครื่องเจ็ดสองอัลฟาของสมาชิก นะครับแกส่งมาให้ผม ช่วยเปลี่ยนลูกปืนให้หน่อยนะครับผมก็แล้วก็ปรับเซตอะไรให้หมดนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ก็ก็ทำได้ นะครับแต่ปัญหามันคือไอ้น็อตขันฝาสูบห้าตัวเนี้ย โอ้โหขัน ยากสุดๆเลย นะครับยากมากๆนะครับต้องบอกเลยว่ายากจริงๆคือขันมันแน่นมาก โอ้ยผมนี่ใจจะขาดเลยนะครับทีนี้ปัญหามันคืออย่างนี้ครับเวลาที่เราขันน็อตพวกนี้ผมบอกก่อนนะว่าอย่าไปขันมันแน่นเกินไปอย่าไปใช้ไปกัดฟันขันขนาดนั้นนะครับขันให้พอดีแต่พอดีเท่าไหร่อ่ะจริงๆมันต้องใช้ประแจปอนในการขัน นะครับลองซื้อเครื่องใหม่ๆลงมาถอดฝาดูก็ได้มันไม่ได้ขันแน่นนะค่าน็อตที่โรงงานขันยึดฝาสูบมาไม่ได้ขันแน่นนะครับเพราะมันรู้ว่ามันต้องขยายตัวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปขันแน่นเกินไป นะครับ คืออย่างนี้เวลาที่เราน็อตมันขันแน่นๆเราต้องใช้ไฟเผา นะครับปัญหาคือการใช้ไฟเผาเนี่ย ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันมันต้องใช้ไฟเผา ค่อนข้างนานเพื่อให้ความร้อนมันสูงโอเคไหมครับปัญหาของมันคืออย่างนี้ครับพอเผานานๆปุ๊บดูครับสปริง นะครับ นี่ฮะ ดูนะครับอันนี้สปริงฝั่งขวากับฝั่งซ้ายดูแค่ฝั่งขวากับฝั่งซ้ายพอนะครับดูฝั่งขวาก่อนครับนี่ยังกดไม่ลงเห็นไหมแค่เอานิ้วขกไปธรรมดานั่นนี่ไม่ลงเลยยังยังดีอยู่ดูฝั่งซ้ายครับคันนี้นี่ครับเด้งลงเลย เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ แต่เบาๆนี่ นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าทำไปทำมาเสียสปริงได้ตัวหนึ่ง ผมพยายามมาก นะครับถ้ามันนานมากเกินไปเนี่ยมันจะเกิดผลเสียกับเครื่องยนต์นะผมบอกไว้ก่อนถ้าเราเผาเผานานมากเกินไป นะครับแต่ก็โอเคนะมันหลุดมาแล้วไม่มีปัญหาหรอก นะครับเพราะฉะนั้นระวังด้วยนะครับอย่าขันคืออย่างนี้เห็นไหมครับสังเกตได้ว่า นี่ครับมันจะมีแหวน เขาจะมีแหวนรองฝาสูบอยู่แล้วนะครับแหวนนี่มันจะกันรั่วอยู่แล้วมันจะขยายตัวก็ต่อเมื่อมันร้อนนะครับมันจะกันรั่วอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปขันมันแรงมากยิ่งขันแรงยิ่งเกิดผลเสียนะครับไม่ได้เกิดผลดีนะผมบอกไว้ก่อน นะครับเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าน็อตต้องขันแน่นคือดีไม่ใช่ นะครับขันให้พอดี ขันให้พอดี คือมันมันตอบไม่ได้นะครับว่ามันกี่ปอนด์ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าขันอย่าไปขันแบบโอ้กัดฟันขันขนาดนั้นขันให้มันพอดีอ่ะกึดพอแน่นแล้วขันดึงมือกึดกึดกึดพอ นะครับอย่าไปดึงยาวมากขนาดนั้นดึงอัดจน โอ้โห ผมถอดนี่ผมเหนื่อยมากนะครับผมกลัวมากเลยนะครับถ้าน็อตหัวเสียเมื่อไหร่นี่เอาออกไม่ได้เลยนะครับน็อตหัวมันเนี่ยอันนี้ดีที่ ผมก็แต่งแต่ง หกเหลี่ยมผมใหม่ครับ เนี่ยผมก็แต่งหัวหกเหลี่ยมผมใหม่เอา จี อาร์ จี ให้มันคมที่สุด นะครับกว่าจะออกได้ก็ ใช้เวลามากนะครับแล้วก็เหนื่อยมากนะครับ ก็อยากนำคลิปวิทยาทานนี้มาบอกกล่าวสมาชิกกันดูนะครับอย่าลืมนะครับ อย่าขันแน่นเกินไปนะครับอ้าวโอเคครับผมขอบคุณครับ